มาประชาสัมพันธ์ในส่วนของการรับสมัครนักเรียนใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของโรงเรียนอนุบาลมะนังนะครับ เป็นโรงเรียนที่อำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งมาติดตามชมรายละเอียดกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการฝากข่าวประชาสัมพันธ์หรือเป็นการประชาสัมพันธ์ข่าวฟรีๆก็ต้องมีโฆษณากันนิดนึงก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ ใช้ซิมในเครือข่ายของ dtac ในระบบเติมเงินนะครับ ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะสมัครเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วตัวนี้นะครับ เป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะกดสมัครตามรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับ เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวเน็ตที่แถมโทรฟรีในเฉพาะเครือข่ายของ dtac นะครับ จะเอาความเร็วเท่าไหร่นะครับ มีความเร็ว 1 เมก ความเร็ว 4 เมก แล้วก็ความเร็ว 10 เมกนะครับ เอาแบบเน็ตอย่างเดียวหรือเน็ตแถมโทรฟรีก็กี่วันก็ตามแต่นะครับ กี่บาทก็คุณผู้ชมดูรายละเอียดตามในป้ายสื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือจะติดต่อสอบถามนะครับ หรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านสลวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกสาขากันได้เลยนะครับ สาขามะนังโทร 0826499917 แล้วก็ ID Line SARAWUTCOMPUTER นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูป้ายอีกครั้งหนึ่งสำหรับร้านสลวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ แล้วก็ท่านที่ต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ของ dtac นะครับแคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับ แล้วท่านค่อยตัดขอบไว้ข้างล่างตรงนี้เพื่อเก็บไว้นะครับ หรือจะดูข้อมูลเพิ่มเติมที่เพจ Facebook ของร้านสลวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลก็ได้เช่นกันนะครับ เราไปแบบรถๆเร็วๆนะครับ ท่านที่ต้องการจะฝากข่าวโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ติดต่อที่เบอร์ผมนะครับ 0993154905 นะครับ ติดต่อได้เลยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์งานบุญ งานวัด งานมัสยิดนะครับ อันนี้ประชาสัมพันธ์ฟรีนะครับ รวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของการรับสมัครนักเรียนใหม่ของแต่ละโรงเรียนแต่ละสถานศึกษานะครับ อันนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับท่านฟรีๆเหมือนกันนะครับ ส่วนงานสินค้าหรืองานอื่นๆ ถ้าต้องการจะร่วมโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็ติดต่อได้นะครับ คิดเงินนะครับ คิดเงิน 0993154905 นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการรับสมัครนักเรียนใหม่นะครับ จากทางโรงเรียนอนุบาลมะนังนะครับอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับ ผมขอตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่า นะครับ ขอตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับ ซึ่งเป็นของโรงเรียนอนุบาลมะนังนะครับอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับ ตั้งแต่มีเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนกระทั่งถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ อยู่ที่บ้านผัง 13 นะครับ หมู่ที่ 7 ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับ โดยเขาจะเริ่มรับสมัครนักเรียนใหม่ประจำปีการศึกษา 2567 นะครับ ตั้งแต่วันที่เขาจะแบ่งเป็นรอบนะครับ รอบของนักเรียนที่เป็นต้องการจะเข้าเรียนต่อในระดับชั้นอนุบาล 2 นะครับ ระดับชั้นอนุบาล 2 เนี่ยเริ่มรับสมัครกันตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับ แล้วก็รับสมัครเนี่ยในช่วงของวันและเวลาราชการเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็นนะครับ แล้วก็อนุบาล 2 เนี่ยจะทำการรายงานตัวและมอบตัวกันวันที่ 3 มีนาคม 2567 นะครับ แล้วก็ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เนี่ยจะทำการรับสมัครกันตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 4 โมงเย็นในวันและเวลาราชการเท่านั้นนะครับ แล้วก็เริ่ม รายงานตัวและมอบตัวก็คือวันที่ 17 มีนาคม 2567 นี่คือสำหรับของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ ต่อมาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะครับ มัธยมศึกษาปีที่ 1 ครับ รับสมัครวันที่ 9 ถึง 13 มีนาคม 2567 นะครับ แล้วก็เวลา 9 โมงเช้าจนกระทั่งถึง 4 โมงเย็นนะครับ ในวันและเวลาราชการเช่นกันนะครับ แล้วก็จะทำการรายงานตัวนะครับ รายงานตัวและมอบตัววันที่ 30 มีนาคม 2567 นะครับ หลักฐานที่จะใช้ในการสมัครมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีในส่วนของสูติบัตรนะครับ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของนักเรียน สำเนาบัตรประชาชนของบิดาของมารดานะครับ รวมไปถึงสำเนาทะเบียนบ้านของบิดาของมารดา และก็ของนักเรียนนะครับ รวมไปถึง ใบแสดงผลการเรียนนะครับสำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะให้บุตรหลานเข้าเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับใบแสดงผลการเรียนก็จะมีในส่วนของใบปพ.1 หรือใบปพ.7 นะครับ คุณผู้ชมนะครับก็ดูที่ ใบแสดงผลการเรียนเลยนะครับ ว่าเขาเขียนว่าใบปพ.1 หรือใบปพ.7 หรือไม่ นะครับแล้วก็ถ่ายเอกสารอย่างละ1ชุดนะครับ ทุกสิ่งเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างนี้ถ่ายอย่างละ1ชุด1ชุด1ชุดนะครับ เพื่อที่จะนำมาใช้เป็นหลักฐานในการสมัครเรียนนะครับ รูปถ่ายในนี้ไม่บอกรายละเอียดรูปถ่ายนะครับ ท่านต้องเอารูปถ่ายเผื่อไปด้วยนะครับ รูปถ่ายขนาด1นิ้วหรือ1นิ้วครึ่งเนี่ยนะครับ ท่านต้องเอาเผื่อไปด้วยนะครับ เผื่อใช้ติดในใบสมัครของการสมัครเรียนนะครับ ใบสมัครเรียนนี้รับได้ที่โรงเรียนนะครับ ใบสมัครนี้รับได้ที่โรงเรียนครับ หรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่เพจ Facebook ของโรงเรียนอนุบาลมะนังนะครับไอ้ที่เขี่ยๆนี่เขี่ยๆดูข้อมูลในสคริปต์สลิปนะครับ ดูข้อมูลในสคริปต์ของในโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่เขี่ยๆอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็โทรศัพท์นะครับ 086 003 2363 ครับ 086 003 0363 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 668 4064 นะครับ 093-668-4064 นะครับ นี่คือในส่วนของการรับสมัครนักเรียนใหม่ ประจำปีการศึกษา 2567 จากทางโรงเรียนอนุบาลมะนัง อำเภอมะนัง จังหวัดสตูลนะครับ เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะครับ โรงเรียนคุณภาพที่โรงเรียนอนุบาลมะนัง อำเภอมะนัง จังหวัดสตูลนะครับ